โอเคขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงจุดเริ่มต้นของนักดนตรีนะครับ จุดเริ่มต้นของศิลปินนะครับ วันนี้เราไปดูจุดเริ่มต้นของวง Disclosure นะครับ ก็เป็น คู่ดนตรีอิเล็กทรอนิกส์จากอังกฤษนั่นเองนะครับ ทั้งในสมาชิกในวงเนี่ยนะครับเขาก็เป็นพี่น้องกันนะครับ มีเป็นพี่น้องกัน เติบโตขึ้นมาในครอบครัวนักดนตรีเนาะหลาย ๆ ครั้งเราจะเห็นละนักดนตรีศิลปินต่างๆเนี่ยเติบโตมีชีวิตเติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่เป็นนักดนตรี พ่อแม่เป็นนักดนตรีอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ น้อยครั้งที่จะเห็นว่าเฮ้ยพี่น้องร่วมวงด้วยกันนะครับ พี่น้องรักใคร่กันเนี่ยพ่อแม่ยิ่งชื่นใจใช่ไหมแล้วยิ่งทำงานด้วยกันทำให้มันประสบความสำเร็จด้วยเนี่ยเฮ้ยมันอยู่ใกล้อ่ะมันอยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็กอ่ะมันรู้เหมือนรู้ไส้รู้พุงกันหมดนะครับว่า เราจะเดินทางไหนในการทำเพลงทำดนตรีทำงานด้วยกัน เราควรที่จะทำอย่างไรสอดรับกันได้นะครับ มันยิ่ง เสริมขึ้นมานะครับ คือเป็นพี่น้องคลานตามกันมาเนาะก็รู้กันแน่นอนนะครับ รู้กันดีอ่ะรู้มือกันดีว่าง่ายๆนะครับ มันยิ่งทำให้ประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะถ้าเรามีพี่น้องที่เล่นดนตรีด้วยกันนะครับ หรือว่าทำงานร่วมกันเนาะก็อย่าลืมที่จะแบบ แจมกันเรื่อยๆนะครับทำงานร่วมกันเรื่อยๆ เพราะว่ามันจะส่งเสริมกันอย่างแน่นอน เพราะเราเห็นกันมาตั้งแต่เด็กเนาะคราวหน้าจะเป็นจุดเริ่มต้นของใครศิลปินคนไหนก็ติดตามได้ที่เพจ Kru Film Music Expert คราวนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ